คุณตัวเปียกโชกและกำลังยืนอยู่บนส่วนที่เหลือของตึกร้าฟ้าแห่งหนึ่งที่เหลือไว้แค่โครงเหล็กและคอนกรีตที่แตกเป็นเสี่ยง พลางมองไปที่ทะเลเบื้องล่างซึ่งมันเคยเป็นเมืองทั้งเมืองมาก่อน และพึมพำกับตัวเองว่า นี่น่ะหรืออวสานแห่งมนุษยชาติ คุณหลับตาลงแล้วก็มีแสงสว่างวาบเข้ามาที่คุณ 9 ชั่วโมงก่อนหน้า วันอันยุ่งเหยิงอีกวันที่ออฟฟิศคุณกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานส่วนตัวที่เป็นสัดเป็นส่วนบนชั้นบนสุดของตึกที่สูงที่สุดในเมืองนี้ ใช่แล้ว คุณไต่เต้าขึ้นมาอย่างน่าภูมิใจในหน้าที่การงาน วิวมุมกว้างแสนสวยนั้นเกินจะหาอะไรเปรียบ กระจกแก้วใส หนา สูงจากพื้นจรดเพดาน เครื่องแก้วคริสตัลประดับเต็มไปหมด แต่คุณไม่ได้มานั่งซาบซึ้งอะไรกับวิวสวยๆนักหรอก เพราะว่างานท่วมหัว หน้าจอทีวีใหญ่ของคุณกำลังแสดงให้เห็นข่าวด่วน เรื่องเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้รอบโลก คุณคว้ารีโมทเพื่อเร่งเสียงให้ดัง แต่โทรศัพท์เจ้ากรรมก็ดันดึงดูดความสนใจคุณไปแทน คุณปิดทีวีและรับสายนั้น พี่ชายคุณนั่นเอง เขาบอกว่าเขากำลังจะบินมาจากนอกเมือง และอยากจะเจอหน้าคุณหน่อย แต่คุณต้องใช้ข้ออ้างตามปกตินั่นแหละ ว่างานเยอะและคุณช้าเกิน deadline งานแล้ว แต่จะว่าไปก็เกือบถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วนี่นา แต่คุณยังสะสางงานได้ไม่ถึงครึ่งของวันนี้เลย จังหวะนั้นเองคุณก็สังเกตเห็นว่ามีของเหลวอะไรไหลออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ ก็เลยเอาทิชชู่มาเช็ด แต่มันอะไรเนี่ย คุณมองเห็นด้านในของหน้าจอตรงส่วนที่คุณเช็ดรอยน้ำหยดออกมาเลย พอมองเข้าไปใกล้ขึ้นก็ยิ่งเห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้เป็นของเหลวทะลักออกมา มองเห็นส่วนใหญ่ด้านในของจอได้เกือบหมด คุณกระโดดเหยงออกมาจากเก้าอี้ด้วยความตระหนก ทันใดนั้นคุณก็เห็นหยดน้ำอะไรอยู่ที่ลูกตา อีกอันแล้ว คุณยกแว่นตาขึ้นแล้วก็เห็นว่าเลนส์มันเหมือนกำลังจะละลาย คุณรีบคว้าโทรศัพท์มาโทรหาใครสักคน แต่ทันทีที่พยายามกดเบอร์นั้น คุณก็ได้รู้สึกถึงของเหลวเมือกๆมากขึ้น หน้าจอโทรศัพท์กำลังละลายและไหลย้อยเต็มไปหมด คุณตกใจแทบสิ้นสติ เคว้งมือถือไปอีกฟากของห้อง และก็ได้เหลือบไปเห็นบนหน้าต่าง มีของเหลวกำลังไหลออกมาจากทุกมุม คุณค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจมันช้าๆ หัวใจแทบจะหยุดออกมาจากร่าง และพอคุณเอานิ้วจิ้มเข้าไปเท่านั้นแหละ นิ้วก็ทะลุพรวดผ่านกระจกหนา 12 เซนติเมตรเข้าไปเลย แล้วคุณก็เอามือทั้งมือใส่เข้าไป รู้สึกว่ามีลมพัดผ่านมืออีกฟาก คุณกระชากมือกลับมาแล้วเช็ดของเหลวออก ทันใดนั้นกระจกทั้งบานก็ละลาย แล้วก็ไหลลงมาอย่างกับน้ำตก และแล้วกระจกบานกว้างบานใหญ่ของออฟฟิศของคุณก็ละลายลงมาเป็นของเหลว คุณวิ่งกลับไปเปิดทีวีได้ทันและก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่หน้าจอทีวีจะละลายหมด คุณวิ่งพรวดลงบันไดไปที่ห้องประชุมเพื่อใช้สาย landline โทรศัพท์ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หน้าจอที่เป็นแก้วละลายทำเอาเครื่องร้อนละลายหมด ทุกคนวิ่งวนไปมาด้วยความตกใจสิ้นสติ พยายามโทรหาใครสักคน ใครก็ได้ แม้ว่าวิทยุก็มีชิ้นส่วนเป็นของแก้วข้างในตัวมัน มันก็เลยใช้ไม่ได้ไปด้วย คุณจับใจความได้ไม่ครบจากสิ่งที่เพื่อนร่วมงานของคุณละล่ำละลักบอก พวกเขาบอกว่าอยู่ดีๆทุกอย่างที่เป็นแก้วก็ละลายหมดเลยทั้งโลก เดี๋ยวนะ แก้วทั้งโลกเลยเหรอ มันไม่ใช่แค่ขวดโหล ขวดน้ำกับจานชามนะ แต่มันหมายถึงระบบกันความหนาวร้อนในบ้าน กระจก หลอดไฟ สายเคเบิล และอีกหลายอย่างรอบตัวเรามีแก้วอยู่ข้างในทั้งนั้น ถ้าไม่ดีแล้ว คุณวิ่งออกจากตึกพร้อมกับทุกคน แล้วก็ต้องเจอเข้ากับน้ำท่วมระดับข้อเท้าเข้าทันควัน ทั้งรถรารถเมล์ไม่เหลือหน้าต่างแล้ว กระจกแก้วบนไฟจราจรและไฟบนถนนก็ละลายหมด และหยดลงมาบนคนยังกะห่าฝน ถ้าพี่ชายคุณกำลังบินมาในเมืองจริงๆ แค่คุณคิดก็ขนลุกแล้วว่าเครื่องบินจะเกิดอะไรขึ้น กระจก3ชั้นบนเครื่องก็คงละลาย อากาศก็พุ่งเข้าตัวเครื่องเพราะว่าความกดอากาศลดลงอย่างเฉียบพลัน คงเหมือนทอร์นาโดพัดเข้าไปในเครื่องบิน กระจกก็คงละลายหายไปต่อหน้าต่อตานักบิน แต่ความจริงแล้ว เที่ยวบินของพี่ชายคุณก็คงจะไม่เป็นอะไร เพราะว่ากระจกเครื่องบินไม่ได้ทำด้วยแก้ว แต่ทำด้วยอะคริลิก แต่คุณไม่รู้นี่นา แค่คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำให้ท้องไส้คุณปั่นป่วนแล้ว คุณสลัดความคิดสุดสยองออกจากหัว ต้องมาคิดว่าจะหาทางติดต่อกับพี่ชายคุณยังไง แต่ก่อนอื่น เรามาหนีกันก่อน หาที่ซ่อนที่ปลอดภัยรอให้เรื่องพวกนี้สงบลง รถติดแหงกไปทั่วถนนทุกสายเท่าที่ตาจะมองเห็นได้ ห้างสรรพสินค้าหน้าออฟฟิศคุณที่เคยมีแต่กระจกแก้วบานใหญ่ ตอนนี้ก็หายเกลี้ยง ทุกคนกรูกันออกมาเป็นผึ้งแตกรัง ทั้งคนทั้ง ปลา นั่นคือตอนที่คุณเพิ่งจำได้ว่าพวกเขาเพิ่งติดตั้งอควาเรียมแสดงพันธุ์สัตว์น้ำในห้าง มันมีพันธุ์ปลาหายากทั่วโลกเลย คุณมองลงไปก็เห็นว่ามันว่ายน้ำอยู่ตรงเท้าคุณเนี่ย แล้วคุณก็วิ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองที่อยู่ไม่ไกล น่าจะทันเวลาแหละ แต่ยิ่งคุณวิ่งลึกเข้าไปในตัวเมืองเท่าไหร่ คุณก็ต้องผลักของเหลวออกจากตัวมากเท่านั้น ตอนนี้มันมาถึงเข่าแล้ว แล้วก็มาถึงสะโพก ถึงเอว มันมาถึงระดับอกพอดี ตอนที่คุณเข้าไปกลางเมือง อีกนิดเดียว แต่น่าเสียดายที่คุณไปได้ไม่ถึงตัวตึก นั่นก็เพราะว่าคลื่นมันแรงเกินไป และก็มีของกีดขวางทางมากมายเลย สแตนโฆษณาฮอทดอกลอยผ่านคุณไป น้ำเกือบมาถึงจมูกคุณแล้ว ตอนที่มีคนคว้าตัวคุณขึ้นมาบนอะไรสักอย่างที่เหมือนแพทำเองชั่วคราว บนนั้นมีคนอยู่หลายคน เบียดเสียดกันเต็มที่จนแทบจะไม่มีที่นั่งอยู่แล้ว กระแสน้ำซัดเรือไปเร็วและเร็วขึ้นผ่านตัวเมือง นั่นแหละคุณถึงได้เห็นกับตาว่า สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเนินเขาที่คนชอบไปปั่นจักรยานและเล่นสเก็ตบอร์ดไถลงมา ตอนนี้กลายเป็นสวนน้ำที่ไม่มีใครอยากได้ ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจ ก่อนที่จะ เฮ้ย นี่มันแรงกว่าแพที่กาญจนบุรีอีก ทุกคนหลุดลอยออกจากแพและไปร่วงลงน้ำแก้ว คุณพยายามว่ายกลับมาที่แพ แต่ก็ได้เห็นว่ามันมาแล้ว ครีบฉลามเป็น10เลย แหงล่ะ ก็คุณเกือบจะมาถึงโซนในเมืองที่มีอควาเรียมสัตว์น้ำนะสิ เคยมีถึงจะถูก ฉลามเริ่มว่ายน้ำวนรอบตัวคุณ คุณเกือบจะได้เป็นอาหารว่างมื้อกลางวันมาแล้วเชียว แต่คุณก็ว่ายน้ำไปยังหน้าต่างของตึกที่ใกล้ที่สุดก่อน มันเข้ามาไม่ได้นะสิ คุณปลอดภัยแล้ว แต่ก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ ตึกตึกนี้ เมืองทั้งเมือง โลกทั้งโลกล่ะ ทุกอย่างกลายเป็นอยู่ใต้น้ำหมด ทางเลือกเดียวของคุณคือ ขึ้นไปบนหลังคา แต่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากก็ซัดลงมาตามทางบันไดมาขณะที่คุณกำลังเดินไต่ขึ้นไป น้ำที่อยู่เบื้องหลังคุณชั้นล่างก็ขึ้นไวซะจนคุณปีนหนีไม่ทัน ในที่สุดคุณก็ขึ้นมาได้ และได้เห็นภาพเมืองทั้งเมืองตรงหน้า ทุกอย่างจมมิดเกือบหมดแล้ว เหลือไว้แค่ตึกระฟ้าบางตึกและทุกอย่างที่อยู่บนเขา น้ำแก้วไหลไปที่ชายฝั่งแล้ว และตอนนี้ก็ไปปนกับน้ำทะเล คุณเห็นว่ามีเรือสินค้าหลายลำกำลังลอยเข้ามาในเมืองปะทะกับตึก และกลายเป็นยิ่งเพิ่มความโกลาหลไปอีก นี่นะหรืออวสานแห่งมนุษยชาติ คุณหลับตาลง แล้วก็มีแสงสว่างวาบเข้ามาที่คุณ เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งสาดแสงไฟเข้ามาที่คุณ แล้วก็หย่อนบันไดให้คุณไต่ขึ้น คุณปีนขึ้นไปแบบไม่ต้องคิด แล้วก็นั่งให้ตัวแห้ง นักบินหันหน้ามาหาคุณ ไม่น่าเชื่อ นั่นมันพี่ชายคุณเอง ที่บอกว่าจะเข้าเมืองมาหาคุณ โชคดีที่เขาเป็นนักบินมืออาชีพที่พยายามช่วยเหลือทุกคนเท่าที่จะทำได้ เขาพาคุณไปที่แคมป์ผู้รอดชีวิตเพื่อไปรวมกับคนอื่น นักวิทยาศาสตร์เองก็อธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนอกเหนือจากการที่แก้วละลายเป็นของเหลว แก้วบางชนิดค่อยๆละลาย เหมือนน้ำแข็งที่ละลายเมื่อเจอแสงแดดร้อนๆ ขณะที่แก้วแบบอื่นละลายหายเป็นน้ำไปเลยในไม่กี่วินาที คุณได้พบว่าระดับน้ำบนโลกเพิ่มมากขึ้นถึง 30% นั่นเยอะพอที่จะท่วมเมืองที่อยู่บนชายฝั่งได้หมด อย่างเช่นเมืองที่คุณอยู่ เกาะบางเกาะจมหายไปไม่เหลือเลย มีเกาะหลายเกาะที่เจอเข้ากับคลื่นยักษ์หลังจากที่มีของเหลวมากมายก่อตัวขึ้น ให้ลองคิดว่าเหมือนกับเราปล่อยก้อนน้ำแข็งลงในแก้วน้ำแต่เป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น แรงกระฉอกในแก้วนั่นแหละคือคลื่นยักษ์ และแทนที่จะมีน้ำแข็งเหลือ มันก็ละลายไปเลยทันที แล้วก็กระฉอกออกมาท่วมโลกที่เหลือธารน้ำแข็งและภูเขาน้ำแข็งมากมายรอบๆขั้วโลกละลายออก แล้วลอยเข้าไปใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่าเดิม ภายใต้ความร้อนที่รุนแรงแบบนี้ มันก็ละลายและทำให้เกิดความปั่นป่วนของมหาสมุทรไปหมด กระแสน้ำในมหาสมุทรได้รับผลกระทบอย่างถาวร รวมไปถึงอุณหภูมิของมหาสมุทรด้วย ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมามากมายเช่นเฮอริเคน ฝนตกหนัก และพายุลูกใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มนุษยชาติก็เริ่มสร้างตัวกันใหม่ บริษัทก่อสร้างมากมายได้พบนวัตกรรมใหม่ที่จะก่อสร้างโดยไม่ต้องใช้แก้ว เช่นเดียวกับผู้ผลิตโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และแท็บเล็ต อุตสาหกรรมแก้วกลับมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่เช่นกัน ใช้เวลาหลายปีกว่าโลกจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิม แต่ในที่สุดก็ทำได้นะนะ